เว็บเมี่ยง
ไอ้ ต้มจืดโอ้
เอาเยอะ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 จึ๊กจึงจึงจึงจึ๊กจึงจึ๊กจึงจึ๊กจึง
ลุกขึ้นเลยค่ะลุกขึ้นเลยค่ะลุกขึ้นเลย ขึ้นเลยนะคะ โอ้เอาต้มจืดให้กิน
ขึ้นมาเยอะค่ะ
ขึ้นมาเร็วค่ะ
เร็วค่ะ
ขึ้นมาเร็วค่ะน้องเพชร
ขึ้นมาเลยค่ะ
เอา
ขึ้นมาเยอะ
นอนนั่งด้วยกันนะ ถ้านั่งก็คือนั่งด้วยกันนะคะ อยู่ด้วยกันนะ
ง่วงนอนจังวะนะ ง่วงนอนจัง
กินบ้อนสีสั่งว่าของมัน
เขาก็อยากเล่นให้แม่เขาดู
นะ
สั่ง ให้กินอันนี้ก่อน
หารับแล้วสันเนอะ
จ้า
ให้กันหน่อยจ้าดักกัน
ยังไงมา
ดูนี่จ้า
มากินข้าวอยู่หน้าบ้านปิดโทรศัพท์ยังลูก ปิดหน่อย
อุ่น
อ๋อไม่ใช่ มากินข้าวลูก มากินข้าวเร็วต้มจืดมาต้มจืดเยอะแยะเลย
พ่อก็อยู่นี่นะคะ
นี่ค่ะ
กลับมาด้วยกันเนี่ยแหละ
นี่ค่ะอันนี้ยายเป่านะมันร้อนนะมันร้อนจับดูก็ได้ ร้อนไหมคะ ร้อนนะคะหนูกินนี้เป่าดูนะคะ เป่าดูก่อน มาดูกับข้าวหนูค่ะเยอะแยะเลย ต้มจืดค่ะ เด็กเขาจะชอบกินต้มจืดมากเลย
เป่าด้วยนะคะ เป่าด้วยนะคะ
เบิ่งพี่น้อง
เป่าด้วยนะคะโอ้ยป้อนกันค่ะ
เขาจะเลือกกินผลไม้ ร้อนไหมคะ นี่ร้อน
ร้อนไหมคะ
กินดีๆนะลูกนะ
ร้อนไหมคะ
เห็นไหม เนื้อเขาก็กินอยู่แต่ว่ามันร้อนอยู่ก็เลยยังไม่ให้กิน
ร้อนค่ะร้อนมาก คนน่ะ คนน่ะ
นี่ค่ะ ขอให้เป็นต้มจืดขอให้เป็นผลไม้เป็นผักอะไรเขากินหมดทุกอย่าง
ขั้นแขว
อย่ากินคำใหญ่แท้
ประกาศดมเลย
แน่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 คนนี้อย่านะคนนี้อย่านะ
มัมมี่
มามีเดี๋ยวยายจะไปเอา ไม้เดียวก่อนถ้าใครเล่น
เดี๋ยวแม่ตักให้ กินน้ำด้วย โอเค อันนี้พี่พลอย เก่งมากค่ะเดี๋ยวนี้รอยายก่อนค่ะรอยายก่อนอนุหยิบอันนี้ตรงนี้เลยหนูหยิบอันนี้ได้กินได้เลยค่ะ โอเค
บ๊ายบาย
จ้ะ พ่อจ๋า พ่อจ๋า พ่อจ๋าเอาน้ำด้วยจ้ะพ่อจ๋า ว้าวพ่อจ๋าเก่งจังเลยเพชรจ๋าก็เก่งจังเลย เอาอีกเหรอคะ จ้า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 เดี๋ยวแม่ป้อนนะแม่ป้อนอันนี้ พ่อจ๋าหยิบด้วยพ่อจ๋าหยิบตรงนี้หยิบตรงนี้กินได้เลยโอเค
นุ่มมากเลยข้าว กินไหม กินไหมข้าวกลับอ่ะ ร้อนนะลูกร้อนนะร้อนนะให้มันเย็นก่อนนะร้อนเนี่ย
ข้าวกำพะนะ
มันจะ
ไอ้บอดี้โอ้ย
อะไรบริ
แม่มา
จ้ะจ้ะจ้ะไปเอาไม้ก่อน เอากระดาษทิชชู่ก่อน
มาแม่ป้อน เอาหมูไหมคะ
บัว
เอาหมูไหมคะ ปึ๊บ อ้ำเก่งมากเลยอ่ะพี่พลอย โอ้พี่พลอยยังเคี้ยวไม่หมดเลยลูกเคี้ยวก่อน เคี้ยวก่อนเคี้ยวไปหมดเคี้ยวให้หมดก่อน เคี้ยวหมดก่อนลูก เพื่อนน่ะยัด ขี้โกงเพื่อนน่ะ เอาออกมาเดี๋ยวอ้วกเดี๋ยวอ้วก
สากค่อยไปไหนจ๊ะ สากอยู่นี่ไปอีก
หลังบ้าน